ครับอยากจะผิวใสขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้มีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นด้วย ครับสวัสดีครับชื่อฮันเตอร์นะครับมาเติมวิตามินครับครับอยากจะผิวใสขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้มีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นด้วย ก็ดูแลตัวเองก็ทั่วไปครับพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ทาครีมอะไรเงี้ยครับพอดีเพื่อนแนะนำมาครับเห็นบอกว่ามีพยาบาลวิชาชีพด้วยก็เลยไว้ใจที่จะมาที่นี่เป็นที่แรก
Immune เนี่ยก็สอดคล้องเกิดตรงๆเป็นภาษาอังกฤษก็คือภูมิคุ้มกัน แน่นอนว่าเรื่องภูมิคุ้มกันต้องเด่นอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีวิตามินส่วนผสมในนั้นหลายตัวเลยค่ะ มีตัวทั้งดีท็อกแล้วก็ตัวบำรุงสมองระบบประสาทด้วยเพราะมีตัวดีท็อกตับด้วยนะคะ ให้ตับแข็งแรง
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับที่ใครสนใจอยากจะมาเติมวิตามินหรือว่ามาดูแลตัวเองเพิ่มเติมนะครับก็เชิญที่นี่ได้เลยนะครับ Morying Clinic ตัวจริงที่เราเลือกครับ